แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมัน
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุด อายุ 82 เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้าเนี้ค่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะ มันมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่แว่นมันก็ช่วยได้นิดหน่อย
ค่ะ
แต่
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอมาทานนี้ก็คือได้ผล
อืม ค่ะ
ได้ผลดี อันนี้แค่ได้2 เดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อื
คือว่า
ม
ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ได้ทานนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะอยากจะไปตัดแว่น แต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้ว มันหมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้
อืม สายตาไม่สามารถ ตัดได้
มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆหลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้
ค่ะ
ก็ติดต่อทางนี้ก็
ค่ะ
คือว่า แม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมาก
อืม
ได้ดีมากๆเลย
ค่ะ
จะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไป
วันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วได้ปลอดภัยมาก
ชื่อนางวิจิตรค่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่คะปีนี้
90แล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างนะคะเกี่ยวกับดวงตานะคะ
อ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัว
คุณแม่แพ้แสงไหมคะ
แพ้แสงสว่าง
ค่ะแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคเนี่ยมองแจ่มชัดขึ้นไหมคะคุณแม่
ไม่ค่อยมัว
ไม่ค่อยมัวนะคะ
ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะตารู้สึกสบายค่ะ
มองแจ่มชัดสบายตาขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
เราของครึ่งได้มั้ง
อ๋อคุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว่าๆนะคะ
อืม
ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะ
ก็ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
ค่ะ
นี่ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นดีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ชื่อปัญญภพพันคูอายุ 54 ปี เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ มั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคัน และผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผม
ป้าวิรอนเอ็มกลางอายุ 67 ปี คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้า ลองดูแพงก็จะกินลองดู
ค่ะ
ว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่าอย่างนี้นะกล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแรกรู้สึกว่า เอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ตาเริ่มสว่างตั้งแต่กล่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ก่อนแรกเลยป้ามั่นใจมากเลย
<laughs> มั่นใจมาก
มั่นใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วยตอนเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าใครเป็นเบาหวานขึ้นตานะก็ลองกินดู
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีมากเลยนะเนี่ย
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค